สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาวันนี้เรามาเรียนนะคะ วิธีการใส่เบอร์โทรในรูปนะคะ รูปที่เราขายสินค้าเนี่ย แอปง่ายๆเลยใช้แอปตัวนี้ Line Camera นะคะ เข้าไปโหลดใน App Store Play Store ต้องโหลดเป็นนะ Play Store ส่วนมากจะไม่ได้ใช้ iPhone ใช่ไหมคะ คนที่แบบแต่งรูปไม่เป็นเลย ส่วนมาก iPhone ก็จะใช้ไม่เป็นด้วยเพราะมันใช้ยากกว่า Android ใช้ยากกว่าพวก Samsung นะ เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำนี้เลยก็ได้ค่ะ LINE Line Camera พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ก็ขึ้นเหมือนกัน ใช้แอปนี้ง่ายที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะมาแต่งรูปเนี่ย บางคนเนี่ยขอรูปที่ในแชทส่วนตัว ซึ่งเบลสามารถให้ได้ ถ้าเบลว่างเบลเอาให้ได้ แต่ว่าทุกครั้งและทุกคนเป็นไปไม่ได้จริงไหม ทีมเราจริงๆแล้วมีเป็นพันนะคะ แต่เข้ากลุ่มแค่ไม่กี่ร้อยนะ ถ้าคน100คนอย่างเงี้ยมาขอเราทุกวันทุกครั้งที่มีสินค้าใหม่ ทุกครั้งที่อยากได้รูปสินค้าอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวจริงปะและอีกอย่างเราก็จะไม่ค่อยโตด้วยนะคะ ให้มาเอาที่นี่นะ ที่กลุ่ม เราจะพูดกันตลอดว่ามีรูปในอัลบั้มในโน้ต ก็ยังไม่เข้าใจว่าในอัลบั้มคืออะไรในโน้ตคืออะไรใช่ไหมคะจริงๆแล้วเบลควรจะอัดหน้าจอ แต่ว่าถ้าอัดหน้าจอมันจะเป็นเสียงพากย์เพราะว่า iPhone อ่ะมันพูดใส่หน้าจอมันไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เบลก็เลยอัดใส่อีกเครื่องหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ดูหลายๆครั้งยังไงก็ทำได้ เราจำเป็นที่จะต้องทำตรงนี้ให้ได้ เป็นเรื่องง่ายๆมากนะคะ ในการทำงานออนไลน์ เป็นเรื่องที่เริ่มต้นด้วยซ้ำนะคะ เข้ามาตรงนี้3ขีด เห็นตรงนี้ไหมคะ เขียนว่าอัลบั้ม ตรงนี้เขียนว่าโน้ต ใช่ค่ะ รูปและข้อมูลอยู่ตรงนี้ หรือลิงก์ YouTube ที่เราลงไว้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้หมดเลย เห็นไหมคะ ข้อมูลต่างๆ เราจิ้มเข้ามาดู YouTube ได้เลย เนี่ย เข้าไปที่ลิงก์ เราจิ้มเข้ามาดู YouTube ได้เลย ความรู้เยอะมากนะคะ ไฟล์ไม่มี ไม่ได้ลง ส่วนรูปทั่วไปเนี่ย มันจะหมดอายุ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย มันจะหมดอายุ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องโน้ต มาที่อัลบั้ม อัลบั้มรูปพวกนี้เป็นรูปที่ทำทีมเราและทางเบลนะคะ เอามาแบ่งปันนะ อาจจะมีไม่กี่ทีมที่ทำแบบนี้นะคะ เอาข้อมูลทุกอย่างมาแบ่งปัน เหมือนอย่างนี้ใครเอ่ย เจ้าปุ้มนะคะ เอาเนี่ยสินค้าที่ปรับราคา เพราะว่าเราทำงาน 3 ปี 5 ปี 4 ปี วัตถุดิบขึ้น ทุกอย่างขึ้น ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงราคาก็ต้องมีการปรับกันด้าน เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ เนี่ยรูปภาพเยอะเลย ถ้าจะให้ใส่อย่างนี้ทั้งหมด เป็นไปไม่ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนที่อยู่สูงๆที่จะต้องดูแลคนเยอะๆเนี่ยงานเขาเยอะ อย่างเบลนี่ไม่มีงานประจำนะ แต่อย่างแม่ทีมทั่วๆไปเนี่ยมีงานประจำด้วยนะคะ อาจจะทีมงานน้อยหน่อย อาจจะ 10-20 คนก็อาจจะทำให้ทีมงานได้ แต่ถ้าให้เบลทำไม่สามารถทำได้นอกจากว่างก็จะทำให้นะคะ ก็จะมีรูปเปล่าๆอย่างเงี้ยให้ไปทำเอาเอง ถ้าจะให้ใส่อย่างนี้ทุกอย่างอย่างเงี้ย แล้วเอาอย่างเงี้ยไปโพสต์ก็ยังไม่ได้อีก เพราะว่าอะไรไม่มีเบอร์โทร คนอื่นก็ขโมยรูปเราไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจำเป็นที่จะต้องใส่เบอร์โทรตัวเองเป็นนะคะ อันนี้รูปเปล่าที่เบลเอาให้ดูว่ารูปที่เราถ่ายแล้วเราช่วยกันแบ่งปันนะคะ แม่ทีมทั้งหลายเนี่ยช่วยกันเอามาใส่ให้ อันนี้คืออัลบั้ม จิ้มเข้าไปตรงคำว่าโน้ตนะคะ ราคาปุ๋ย บางคนบอกฉันไม่เป็น ฉันอัลบั้มไม่เป็น ฉันโน้ตไม่เป็น แต่ถ้าคุณจะเรียนรู้ออนไลน์และตอนนี้ออนไลน์มาแรงที่สุด เพราะว่าอะไรคะ โควิด จะพูดว่าฉันไม่เป็นไม่ได้ ต้องพูดคำว่าฉันต้องเป็นนะคะ เราสอนฟรี เนี่ยในโน้ตมีอะไรสำคัญสำคัญ พอคุยกันปุ๊บพี่ไปดูในโน้ตในไลน์เลยค่ะ ก็ยังไม่ดู จะต้องให้ส่งที่ส่วนตัว เพราะฉะนั้นเราจะไม่โต ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดเวลานะคะ เราต้องดูแลตัวเอง เขาไม่ได้ทิ้งนะ แต่คือถ้าว่างก็เอาให้ ถ้าว่างเนี่ยเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็ช่วยตอบนะคะ แต่ว่าเรื่องง่ายๆเนี่ยเราต้องทำเองบ้างศึกษาเองนะ พอเบลยังไม่ได้บอก พูดไปเยอะเลยยังไม่ได้บอกวิธีการ อัลบั้มอ่ะ อัลบั้ม จิ้มตรง3จุดเนี่ย เห็นไหมนี่3จุดเนี้ยใต้อัลบั้ม ตรงนี้เป็นชื่ออัลบั้ม แต่เบลขี้เกียจพิมพ์นะคะ 3จุดนี้ปุ๊บ ดาวน์โหลดอัลบั้ม เพิ่มรูป เราอาจจะเอาแค่รูปเดียวอ่ะ เอาแค่รูปเดียว กดนี่ ดาวน์โหลดเข้ามา ปุ๊บ แต่ถ้าจะเอาทั้งอัลบั้มนะคะ กดออกก่อน กด3จุดนี้ ปั๊บ ดาวน์โหลดทั้งอัลบั้ม วิธีการเอารูปใส่เครื่องตัวเองง่ายๆ แล้วมาแต่ง อย่าใช้วิธีการง่ายที่สุดก็คือ ฉันจะเอารูปนี้ส่งให้หน่อย ฉันจะเอารูปนั้นส่งให้หน่อยแล้วสินค้าของกิฟฟารีน 2,000 กว่ารายการ ไม่สามารถส่งให้ได้ทั้งหมดจริงไหม แล้วก็หนึ่งชนิดเนี่ยก็อยากได้รูปหลายๆมุม แล้ว 2,000 กว่าชนิดอะไม่หมดแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วดูดรูปไปแล้วนะ ในโน้ตในไลน์นะ เสร็จแล้วมาที่ Line Camera ที่บอกเอาไว้ เข้ามาที่อัลบั้ม รูปที่เราดูดไว้ในเครื่องนะคะ กดคำว่า แต่งรูป แต่งรูป พวกนี้ก็คือพวกเพิ่มความคมชัด เพิ่มแสง เพิ่มความคมชัด อันนี้ปรับสว่าง ปรับสว่างน้อยสว่างมาก นะคะ ตัวนี้ตัดรูป จริงๆแล้วอ่ะเราโหลดแอปมาเราเล่นๆก็เป็น จิ้มไปจิ้มมาเล่นๆก็เป็นนะคะ แต่ว่าไม่จิ้มเลยอ่ะ ตัวนี้เพิ่ม ความสว่าง ความเบลอ กรอบรูป เพิ่ม ดุกดิกเข้าไป เราอยากเพิ่มรูป เราอยากเพิ่มรูป ให้กดตัวนี้ มันจะเข้ามาในเครื่องเรา แล้วเราก็เพิ่ม ปึ๊บ เอามาเพิ่มตรงนี้ อันนี้คือแล้วแต่เราแต่งเราชอบอะไรเราต้องลองแต่งเล่นๆดูก่อนนะคะ อย่าซีเรียส อย่าเคร่งเครียดเป็นทางการมาก แต่งเล่นในแนวในสไตล์ของเราอ่ะวิธีการใส่เบอร์โทร คลิปนี้ยาวไปแล้ว เดี๋ยวดูกันไม่จบอีกนะคะ เข้ามานี่ไง ตรงนี้ ตรงตัว T ที่เป็นคำว่าข้อความ กดใส่เบอร์โทรเมธาวี เมธาวี 0992832271 ต่อไปทีนี้เลือกฟอนต์นะ เลือกฟอนต์ ถ้าฟอนต์ตรงนี้เราแบบธรรมดาอยากได้สวยๆ เข้าไปตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวบวก บวกปุ๊บ โหลดเอาเลย จะเอาฟอนต์แบบไหน ดาวน์โหลดเอาเลย เปลี่ยนสี เห็นสีไหมคะ สีแดงอ่ะ นี่เบลทำให้ดูเล่นๆนะ ใส่เลยตัวใหญ่ๆเลย กลัวลูกค้าไม่เห็นหรือจะเอาสีดำ แล้วก็ขอบ ตรงนี้เขียนว่าขอบ ขอบแดง ปึ๊บ เอาตรงนี้ละกัน อ่ะ เป็นเจ้าของรูปเรียบร้อยเห็นไหมคะ อยากจะใส่สรรพคุณนิดนึงก็พิมพ์ตรงข้อความนี่แหละ ปึ๊บ ผมดกดำ ผมดกดำ ลดหลุดร่วง ลดหลุดร่วง อย่าบอกว่าฉันทำไม่สวยนะคะทำครั้งแรกไม่มีใครทำสวย ต้องทำเรื่อยๆพี่ ทำเรื่อยๆ คิดออกไอเดียใหม่ๆ ไม่มีใครทำสวยในครั้งแรก ไม่มีใครทำสวยในครั้งสองครั้งนะคะ ฟอนต์เนี่ยเลือกเอาเองนะ มันมีให้เลือก ฟอนต์หมายถึงตัวหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ ใส่สีเขียว ใส่สีฟ้า อะไรก็ว่าไปนะ เอาใส่ขอบ ไม่ใส่ขอบก็ได้ ใส่ขอบก็ได้ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราพอเราทำเป็นแล้วเนี่ย พวกเครื่องมือต่างๆ พวกนี้เราจะเล่นเป็นนะคะ มันมีเครื่องมือเยอะแหละ อันนี้เบลทำง่ายๆให้ดูว่าการใส่เบอร์โทร การใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การใส่สรรพคุณเนี่ย เราต้องทำเป็นแล้วนะ มันง่าย แล้วเบอร์โทรเนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของรูปเนี่ย เราต้องใส่เป็นนะคะ เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่ยากเลยคุณแม่ขานะคะ อย่าพูดคำว่าฉันทำไม่ได้ ฉันก็จะทำไม่ได้ตลอดไป ต้องพูดว่าเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ไม่มีใครเก่งเลย เบลก็เพิ่งจะโหลดแล้วมาฝึกใช้ทุกแอปในเครื่องเนี้ย ไม่เคยเป็นมาก่อนให้ตายเถอะ เพราะไม่ใช่คนคิดแอป เบลไม่เคยใช้แอปไหนเป็นมาก่อนที่จะโหลดแอปเลย เบลโหลดแล้วเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็น ไม่ใช่เป็นแล้วโหลดมาใช้ เบลไม่เป็น โหลดมาเพื่อให้ตัวเองมาฝึกให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้ โหลดมา แล้วก็ฝึกตัวเองให้ทำเป็น อย่าพูดคำว่าฉันทำไม่เป็น ฉันทำไม่ได้ ฉันก็จะทำไม่ได้ตลอดไปนะ ง่ายมากเห็นไหมคะ แค่แสดงความเป็นเจ้าของรูปแล้วใส่สรรพคุณเข้าไป รูปไม่ต้องถ่ายเอง มีฟรีเลยในโน้ตในไลน์ให้ไปเอานะคะ รูปแค่ดูดออกมาจากในโน้ตในไลน์เนี่ยง่ายมาก ให้ส่งทีละคนทีละคนอย่างนี้ไม่ได้ แล้วไม่มีใครทิ้ง แม่ทีมไม่ทิ้ง ทุกคนไม่ทิ้ง แต่วันหนึ่งเราอยากได้อีกรูปเดิม เราไปขอซ้ำรู้สึกน่าเกลียดใช่ไหมคะ เราขอไปแล้วอะแล้วไปขออีกอะแต่ถ้าไปโหลดในอัลบั้มโหลดเท่าไหร่โหลดเป็น100 ครั้งก็โหลดได้ไม่มีใครเขาว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แม่ทีมทิ้ง ไม่ใช่ทีมทิ้ง ไม่ใช่ไม่มีใครดูอยากดูแลอะไรก็ต้องให้ไปหาเอง แล้วเอามากองรวมกันไว้ตรงนี้ คุณอยากใช้คุณไปหยิบเอามาใช้นะคะ สู้ๆนะทุกคน